สวัสดีครับมาพบกับคุณอาพาไปอีกครั้งนะครับผมวันนี้วันที่ 23 มกราคม 2566 นะครับผมห่างหายจากการอัปเดตงานก่อสร้างของ คุณอาคาเฟ่ไปนะครับเพราะว่าก็มีปัญหาเกี่ยวกับผู้รับเหมาที่ ช่างทีมช่างทำงานไม่ได้นะครับผมจากเดิมที่ทำโครงสร้างไว้นะครับผมก็คือคานที่คานบนดินไว้นะครับผมวันนี้มาดูกันครับว่ามีความคืบหน้าอะไรแล้วบ้างครับ นะครับก็จะเป็น ไม้ที่ตั้งคานนะครับผมตรงนี้ก็เคลียร์ดินออกไปด้วยนะครับ นี่ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนจากเดิมที่เป็นโครงอยู่แล้วนะครับผมก็จะวางแผ่นพื้น คอนกรีตสำเร็จนะครับ นี่ครับ ก็มองภาพกว้างๆก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาวางพื้นดีหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองใช้ ตอนนี้ยังไม่กล้าปีนนะครับเพราะว่า เผื่อว่าจะเป็นปัญหาเผื่อขึ้นไปแล้วจะเป็นปัญหาแต่ว่าจะพาเดินดูก่อนนะครับ นี่นะครับผม จากพื้นดินนะครับผม ก็จะวางแผ่นพื้นสำเร็จ ครับ แผ่นพื้นสำเร็จนี่ก็ต้องสั่งทำนะครับ เพื่อมาวางแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น เรียกไม่ถูกครับ แต่ก็ต้องเริ่มศึกษาแล้วล่ะครับเพราะว่า จะได้รู้เพราะว่าต่อไปผมก็จะต้อง ในการที่จะเป็น ผู้ตรวจงานของถนนก็ต้องรู้ศัพท์ของการทำถนนคอนกรีตมากขึ้นนะครับ นี่ครับ ภาพงานโดยรวม ปัญหาที่ค่อนข้างปวดใจก็คือเรื่องเกี่ยวกับคนงานนะครับ ผมใช้บริษัทก่อสร้างแล้วแหละแต่บริษัทเขาก็หมายถึงว่ารับผิดชอบนะครับแต่ว่าในส่วนของทีมช่างบางทีเราก็เข้าใจเพราะว่าถ้าเผื่อเราต้องดีลกับช่างเองเนี่ยครับผมมันก็จะค่อนข้างเป็นปัญหาแต่อันนี้ก็ถ้าเผื่อผู้รับเหมานะครับผมมีปัญหากับช่างเขาก็เปลี่ยนทีมให้เขาก็รักษาชื่อเสียงของเขานะครับ นี่นะครับคุณอาคาเฟ่ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นจะเป็นคาเฟ่ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมแต่ว่าก็จะพยายามตกแต่งและก็ทำขึ้นมาให้อบอุ่นนะครับนี่คิดว่าน่าจะประมาณ เกือบเดือนหนึ่งเลยครับผมที่ไม่ได้อัปเดตเลย นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูข้างใน ตรงนี้ก็ 50 เซนนะครับ ก็สามารถเดินได้ เข้าไปด้านข้าง ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็เลยจะเว้น ไว้ เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ2ห้อง ไม่แน่ใจว่าแผ่นจะขาดไป1แผ่นหรือเปล่า ภาพรวมนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้ก็ สบายใจขึ้นมาบ้างแล้วนะครับผมเพราะว่างานก็ โครงสร้างในส่วนของพื้นที่ขึ้นมาจากดินก็โอเคแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับผม ตามสภาพหน้างานที่เป็นแต่ว่าจริงๆก็อยากให้จบก่อนที่เป็นหน้าฝนนะครับเพื่อจะได้ทำในส่วนรีโนเวทบ้านข้างหลังต่อ ยังไงฝากติดตามช่องคุณอาพาไปที่จะนำเรื่องราวดีๆแล้วก็อัปเดตชีวิตนะครับอันนี้ก็เอาคุณอาคาเฟ่ที่จะผมตั้งใจจะสร้างมานะครับแล้วก็เดี๋ยวว่างๆจะมาพูดถึงเรื่อง ปัญหาที่เกิดขึ้นว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ